ถึงเวลาแจกแจงกันทีละสูตรแล้วค่ะ ใครอยากกินแบบไหนรอดูจนจบคลิปนะคะ ขวดแรกประเดิมที่ขวดสีส้มเนสกาแฟลาเต้ขวดนี้พิเศษนะคะ ไม่ต้องใส่นม ใส่ได้แค่น้ำเท่านั้นเขาปรุงรสชาติมาให้เจ้มจนเลยจ้ะตวงให้ได้ตามสูตรหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะคะร้อยเหมือนกับบาริสต้าทำให้เลยหอมกาแฟมีความมันมีความหวานอร่อยเลยค่ะคอกาแฟดำหยุดตรงขวดนี้เลยจ้ะเนสกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ ตัวนี้เป็นกาแฟดำที่ไม่หวานเลยค่ะ เทไม่ได้ข้มปีถึงขนาดกินไม่ได้นะคะ มีความหอมกาแฟก็อร่อยแบบอีกแบบนึงนะ ใครที่กำลังดูแลสุขภาพนับแคลโย ขวดสีดำนี้นะคะ ไม่ต้องวุ่นวายไปต้มน้ำร้อนค่ะ แค่มีน้ำกับกาแฟจบค่ะ เปลี่ยนจากน้ำเย็นเป็นน้ำร้อนปริมาณเท่าเดิมก็ได้นะคะสำหรับขวดสีฟ้าค่ะ จะเป็นเนสกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ มีความหวานแล้วก็หวานน้อยกลมกล่อมด้วยหนึ่งขวดสามารถชงได้สิบครั้งนะคะ อัตราส่วนก็คือหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่า ห้าสิบมิลลิลิตร ต่อน้ำหรือนม ห้าสิบมิลลิลิตร จะเปลี่ยนจากน้ำเย็นเป็นน้ำร้อน ชงร้อนสบายท้อง อยากได้แบบไหนไปกดเลือกได้ในตะกร้านะคะ